เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็มาฟังมหาสมยาสูตรแบบตอนสั้นนะตัดมาเป็นตอนตอนตอน,ตอนที่หนึ่งนะตอนนี้แบบตอน,นสั้นเพื่อจะได้เรียนง่ายฟังหลายๆครั้งจะได้ติดหูนะติดหูแล้วก็ท่องก็จะง่าย มหาสมยสุตังเอวามีสุตังเอกังสมยังปะกวาสเกสุวิหารติกัปิละวันทุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเขนะสัทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอาราหันเตหิ ท่าสหิโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายะภิกขุสังขัญจะอาตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาโหสิอายังโคพระควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตุสมิง มหาวเนมาตาพิกุสังเขนัสทิงปัญจัมเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะพิกุสังขันจะยันูนะมยมปิเยนะภควาเตนุปัสังกัมไมยามะ ผปัสังกมิตาวาภกวโตสันติเกปัจเจกขาทั้งภาสยามาติอาตโคตาเทวตาสยาธาปินามพัลวะปุริโสสมินชิตังวาภาหังปาสารยะปาสาริตังวาภาหังสมินชัยยะ เอวเมเวะสุทาวาเซสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคซาเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีมหา สมโยปวนามิงเทวกายาสมาคตาอากาตมหิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันตี